สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะอยากจะพาทุกคนนะคะ ไปสอนออนไลน์โดยการใช้ powerpoint นะคะ ตัวนี้เลยนี่ powerpoint ที่ทุกคนรู้จักตัวนี้นะคะ ในคอมของทุกคนต้องมีแน่นอน แล้วสอน powerpoint แบบว่าแชร์ออกไปอย่างเดียวนี้มันไม่น่าสนใจถูกไหมคะ มันไม่เห็นนักเรียนนะ มันเห็นแต่หน้าจอเรา แล้วนักเรียนก็ไม่เห็นหน้าครูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะพาสอน ทำแบบที่เห็นทั้งหน้าของครูแล้วก็ยังสามารถเห็นนักเรียนได้ด้วยนะคะสมมติว่าเวลาที่เราบวกเลข 1 2 3 4 5 อยากจะทำท่าให้นักเรียนดูก็ทำได้นะคะ แล้วใน powerpoint ก็จะมีกระดานให้เราสามารถแบบมีปากกาให้เราสามารถเขียนได้หลายสีเลยนะคะ นอกจากนี้เองถ้าเกิดว่าใครมีกระดานเขียนนะคะ ที่มันเป็นบอร์ดอะเราสามารถเอามาเชื่อมต่อแล้วก็เขียนให้มัน smooth ได้มากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะแบบง่ายๆนะคะ
เริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆก็ กดเข้าไปนะคะในลิงก์ที่มะเหมี่ยวได้แปะไว้ให้ด้านล่างนะคะ จากนั้นหลังจากที่เปิดเข้าไปนะคะ มันก็จะมาที่หน้า OneDrive แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ดาวน์โหลดตัวที่เป็น Office Mix Setup ตัวนี้ไปเลยนะคะ กดเลย นะคะลงมาแล้วถ้าใครขึ้นแบบนี้ก็ keep นะคะ เห็นไหมคะจากนั้นคลิกลูกศรนะคะ Open Folder แล้วเราก็ทำการติดตั้งนะคะ กด ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็รันนะคะ แล้วก็กดตามขั้นตอนเขาไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยค่ะไปเรื่อยๆเลยแต่ตัวนี้คือมะเหมี่ยวลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพอลงเสร็จแล้ว มันก็จะมาอยู่ที่ ในตัว powerpoint ของเราเรียบร้อย หลังจากที่ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการเปิด powerpoint ของเราขึ้นมาโดยปกติเลยค่ะ เลือกเปิด powerpoint ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็เลือกขึ้นมา 1 สไลด์นะคะ ที่เราจะใช้สอนสมมติว่าตัวนี้เราจะใช้สอนนะคะ เปิดขึ้นมาถึงตรงนี้เสร็จแล้ว ให้เปิดไปที่ Mix เห็นไหมคะ อยู่สุดตรงนี้เลย คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปที่ Slide Recording นะคะ หน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เห็นเราด้วย ถ้าเกิดว่ากล้องของใครที่เข้ามาตอนแรกแล้วมันขึ้นสีขาวแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เลือกที่ No Camera ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นกล้องที่เราใช้นะคะ ใครต่อกล้องอะไรไว้ก็เลือกกล้องตัวนั้น ตัวนี้เหมียวใช้กล้องโน้ตบุ๊กนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ไมค์นะคะ ใครต่อไมค์ตัวไหนไว้ก็ใช้ตัวนั้นนะคะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ปรับเสียงไมค์เนาะ จะเอาเสียงแค่ไหนนี้เอาดังสุดเลยนะคะนักเรียนจะได้ยินชัดๆ จากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ครบแล้วเห็นไหมคะ ทุกคนจะเห็นว่าฟังก์ชันลูกเล่นของเขามีปากกามาให้ มีสีมาให้ครบเลย อันนี้ก็เป็นความหนาบางของปากกานะคะ เลือกได้เนาะ สามารถเลือกขีดเขียนได้แบบนี้ นะคะ โอเค คราวนี้หลังจากที่ต่อเห็นตอบได้แบบนี้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการ record นะคะ ให้คุณครูทำการเชื่อมต่อออกไปยังตัวโปรแกรมที่คุณครูใช้ในการสื่อสารกับนักเรียนก่อนนะคะ ซึ่งในตัวนี้ Mameaw ยังคงใช้ LINE เหมือนเดิมนะคะ เพราะเป็นการอะไรที่ตั้งกลุ่มได้ง่ายที่สุดแล้วเนาะ ไปที่ LINE ไปยังไงนะคะ ให้มองไปที่แป้นพิมพ์โน้ตบุ๊กของตัวเองเลยค่ะ จะเห็นเป็นรูป Windows อยู่นะคะ สี่เหลี่ยม 4 อันเล็กๆนะคะ กดขึ้นมา1ครั้งนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เลือกไปตัวโปรแกรมที่เราใช้เลยค่ะ เดี๋ยวก็ไปที่ LINE นะคะ เข้าไปที่กลุ่ม สมมติว่ากลุ่มของ Mameaw ชื่อครูกมลชนกนะคะ เราก็ทำการโทรหานักเรียนปกติเลย รับสายค่ะกมลชนก รับสายเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะหน้าจอตอนนี้จะเห็นแบบนี้เลย แล้วสิ่งที่นักเรียนเห็นเราในตอนนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นเป็นแบบหน้าจอ มืดๆตัวนี้ของเรา นะคะ ตัวนี้เลยเนี่ยคือหน้าจอหลักของเรานะคะ ส่วนอันนี้ก็คือตัวนักเรียนนะคะ ใช้เป็นโต๊ะเหมือนเดิมนะคะ โอเค คราวนี้ทำยังไงนะคะ ให้คุณครูไปที่แชร์หน้าจอเลยค่ะ แล้วก็เลือกเดสก์ท็อปนะคะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ หน้าจอขึ้นแบบนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือเราทำการแชร์นะคะ ตอนนี้นักเรียนเห็นทุกอย่างหน้าจอเราแล้วนะคะ พื้นที่แชร์ให้ดูที่กรอบสีเขียวที่อยู่รอบนอกๆนี้เลยนะคะ จากนั้นคุณครูก็แค่ปิดหน้าจอนี้ลงไปค่ะ หน้าจอไลน์นะคะ กดลงอย่างเดียวนะคะ ไปแบบนี้ กดกลุ่มลงไป ตอนนี้นักเรียนก็จะเห็นเป็นหน้าจอแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดู นะคะหน้าจอแบบนี้นะคะ เป็นหน้าจอที่นักเรียนเห็นคุณครูอยู่นี่ เห็นตัวคุณครูด้วย แล้วก็เห็นตัวสไลด์ด้วยแบบนี้เลยนะคะ คุณครูก็สามารถสอนได้นะคะ จากนั้นจะเริ่มสอนทำยังไง นักเรียนพร้อมเรียนแล้วนะคะ ก็กด record เลยค่ะคุณครู อุ๊ย แย่แล้วครูหายทำไงนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ กดที่ลูกศรตัวนี้นะคะ ลงไปเลย มาแล้ว เห็นไหมคะ คราวนี้สามารถเขียนได้แล้วค่ะคุณครู ใช้ตัวนี้ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ด้วย powerpoint อย่างเดียวเลย เราก็สอนของเราไปเนาะ หลังจากที่สอนเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็ทำการ stop ค่ะ เรียบร้อยแล้วอยากจะกลับออกจากหน้าตัวนี้นะคะแบบนักเรียนวันนี้ครูจะปิดคลาสแล้วนะคะก็ขอนักเรียนไปทำการบ้านต่อเนาะเราก็หยุดแชร์ค่ะคุณครูเรียบร้อยนะคะหน้าจอของนักเรียนก็จะกลับมาเห็นแค่ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นจอเปล่าๆดำๆคือแบบไม่เห็นเราแล้วนะคะ เราก็กดวางสายค่ะ แล้วคุณครูก็ออกจากตัวนี้ได้เลยนะคะโดยการกดโค้ชไปค่ะ จะเห็นว่าพอเรากลับออกมาเห็นไหมคะเราจะเห็นวิดีโอเล็กๆของเราอยู่ตรงมุมตัวนี้ นั่นคือความพิเศษของตัว powerpoint ตัวนี้ค่ะคือเขาจะบันทึกในขณะที่คุณครูกำลังสอนอยู่ไปด้วยเลยนะคะในแต่ละหน้าสไลด์ที่คุณครูสอนทำให้คุณครูสามารถ Export ออกไปแล้วก็ส่ง powerpoint นี้ให้นักเรียนเรียนย้อนหลังได้เลยนะคะ วิธีการ Export ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ โอเคค่ะหลังจากที่เราทำการสอนเสร็จใช่ไหมคะเราจะทำการ Export วิดีโอเก็บไว้เพื่อส่งให้นักเรียนเรียนย้อนหลังนะคะเห็นทั้งตัวเราเองแล้วก็เห็นทั้ง powerpoint ที่สอนไปนะคะให้กด Export to Video ตัวนี้เลยจากนั้นก็ทำการเลือกนะคะว่าจะเอาความละเอียดแค่ไหนเราใช้แค่ 720p ก็พอนะคะกด next เลยค่ะ เลือกที่เก็บนะคะจะเก็บไว้ไหนน้องเหมียวขอเก็บไว้ที่วิดีโอแล้วกัน สร้าง new folder วันนี้ 18-1-63 นะคะดับเบิลคลิกเข้าไปสอนออนไลน์ save ค่ะรอแป๊บนึงนะคะตรงด้านนี้ขั้นตอนสุดท้ายไหมคะรอให้เขา export วิดีโอออกไป นะคะจากนั้นก็เป็นการจบขั้นตอนนะคะแค่นี้คุณครูก็ได้ powerpoint สำหรับไปสอนให้กับนักเรียนแล้วนะคะ ขั้นตอนก็หมดลงแค่นี้แล้วค่ะง่ายมากเลยใช่ไหมคะทุกคน
คะง่ายมากเลยใช่ไหมคะกับเจ้า powerpoint ของเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะเลยแถมนักเรียนนะคะยังมีวิดีโอเก็บไว้ดูย้อนหลังด้วยนะคะคุณครูทุกท่านลองนำไปใช้ดูนะคะแล้วก็ครั้งหน้าจะเป็นอะไรต่อเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะบ๊ายบาย